เฮ้ยเข้าท้องแล้ว
เขาทอบแล้วเหรอ
ไหวเราสะพัดบนดูบนนี้
ตัวใหญ่เลย
ไม้กระซวก โอ้ไม้ยาวเชยเลยว่ะ
โดนอยู่โดน
ไปดูก่อนไว้
เฮ้ย ก็โอเคครับก่อนอื่นก็หวัดดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้ พาไปยิ้มมาช่วยตะลือเกี่ยวไปได้หนึ่งอุ้มแล้วนะครับนาประมาณ10 ไร่ได้อยู่มั้งไม่แน่ใจ ก็ อันนี้อุ้มแรกของพี่ยิ้มนะพี่โอก็มานู่นอยู่หัวนาแต่เปลี่ยนกันเกี่ยว ก็งานพี่ยิ้มไม่มีงานก็มาเที่ยวทำคลิปกับผมขับด้วยอะไรด้วย ตกเย็นกินเบียร์กันตามสเต็ปนาน เดี๋ยวถ้าว่างก็ไปตกปลากันอีกอะแต่ยังไม่ว่างนะ เนี่ยแถวบ้านผมก็ลงข้าวกันใหม่อีกแล้วนะ อันนี้ก็งานผมนะครับจะเกี่ยวพรุ่งนี้ เป็นนาลุงนอมนะฮะ โอ้โห แหมนาอันใหญ่ยาวครับ อันไม่ใหญ่แต่ยาวมาก <laughs> นู่นตะลืออยู่นู้นตะลือขับรถจ่าบอมช่วงนี้จ่าบอมไม่ได้มานะครับ ทุกคนยังอยู่ครบพี่พรอยู่ครบไม่ได้มีใครไปไหนเลยแต่แค่ ไม่ได้ออกงานแค่นั้นเองจ่าบอมทำนา ตัวหลักๆก็คือผมโอ นลือ นะครับ แล้วก็พี่พร เนี่ย โอ้นลือเล่นอันลมเหนียว มาทางนี้เริ่มหนึบๆครับ โอ้ย นุ่มนุ่มนุ่ม โอ้ย กำลังหนึบเลย โอ้ยฝุ่น นะฮะเสียบ โอ้ เนี่ยนะอันเล็กจะเป็นอย่างนี้แหละ พอถ้าไม่แห้งปุ๊บรถก็ต้องหันบ่อยอะเนาะก็จะเลี้ยวขุดไปเรื่อยนะครับ พอเดินมาหันอย่างเงี้ย สองคันนี้จะใช้รอบเครื่องที่ต่ำกว่า สังเกตดูได้เลยคันนี้จะไม่ต้องเร่งมาก ไปได้นะครับ คันแม่แก่เนี่ย อันนู้นจะเร่งจะต้องเร่งเยอะกว่าหน่อย ให้ไปยิ้มเก็บตรงนี้ให้หมดไปเลยนะครับ เก็บข้างหลังก่อนทั้งหลังเกี่ยวไป2 รอย อย่างน้อยต้อง3ครับ2แล้วถอยไม่สุดเดี๋ยวเหยียบข้าว ก็เลยก็ จะเสร็จแล้วอันนั้นนะครับ แหมข้าวไหลดีนะเนี่ยอันนี้ โอ้นลือขึ้นลื่นไปแล้วเพื่อนๆอ๋อขึ้นได้แล้วนน แหมหนึบหนับไปแล้ว เอาละพี่ยิ้มประชันกันนะลือแล้ว เอาละเพื่อนๆ ตะลือดันใส่แน่ดูทรงแล้วอ่ะเอาไปยิ้มเล่งเอา เอาตะลือกลัวละออง อ๋อแว่นไม่มีด้วยนะเรือ โอ้ดูกีดินปั้นแน่นเลยเพื่อนๆ เงาวิบ หนูท้องขาวอะพี่ สองอันนั้นหมดมาแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราขึ้นไป โอ้นกบินออกมาแล้ว หนูใหญ่เปล่าอ่ะ โอ้หนูเล็กอ่ะ เฮ้ยไอ้นั่นใหญ่ ไปไหนแล้ว ไหน โดน เฮ้ยมีหลายตัวพี่ เป็นผม โอ้ วิธีชาวบ้านนะเพื่อนๆมันก็อาจจะดูโหดร้ายหน่อยแหละแต่ผมตีไปกินนะผมไม่ได้ตีเพราะความสะใจนะครับ เคยเป็นคนเป็นบอกบาป แต่คำว่าบาปสำหรับผมผมว่ามันอยู่ที่หัวใจ บางทีเราทำอะไร ถ้าใจเราคิดเจ้าคิดเจ้าแค้นไปอ่ะน่ะบาป แล้วรู้สึกไม่ดีอ่ะนั่นแหละบาปสำหรับผม อ่ะ ไป เรียกดูไม้ เป็นไม้ไผ่ด้วยนะเพื่อนๆเฮ้ยพี่ รองเท้าผม นี่ เดี๋ยว เละเลยรถอ่ะ ตีให้ไปยิ้มไปแกง ก็จะเสร็จแล้วล่ะได้ประมาณ3 อุ้มไปเต็มแล้วบ้างเนี่ย10 ไร่อ่ะ ข้าวพาวไว้หน่อย ข้าวบางแล้วพี่ ข้าวไหลครับ แต่ก็พอไหลอยู่อะ นี่ครับ ติดเขียวเยอะนะเนี่ย แต่เขาจะดำมั้งต้องรีบเกี่ยวเพราะว่าเดี๋ยวเคลื่อนคิวรถดำนาครับ โอ้ไหลอ่ะ โอ้นั่นลือเต็มไปแล้ว นั่นลือไปเทนู่นแล้วนะครับ ก็ อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ยาวหน่อย ฟางเขียวปีเลย ดูเลย อะไรพี่ หนูท้องขาวเหรอ จะเสร็จแล้วนะครับ โหยาวมาก <laughs> โอ้พี่ยิ้มโผล่แล้วนะครับผม
เฮ้ยเข้าท้องแล้ว
เขาทอบแล้วเหรอ
ไหวเราสะพัดหมดดูหมดดิ
ตัวใหญ่เลย
ไม้กระซวก โอ้มายาวเชยลงว่ะ
โดนอยู่โดน
ไปดูหมดไว้
เฮ้ย เอ้ยออกไป โอ้ดูดิ
เนี่ยการไม้เนี่ยเอา
โอ้มาแย่ ฮะ โอ้มาแย่ดิ มันเข้ารูตัวมันเลยเลยพี่ หือ โอ้แย่มา <laughs> วิ่งไม่ทันเลย
ไหวเนาะ
น้ำกระจายแล้วมั้งพี่
เผื่อไปงดผลเผื่อมันเลยไปงด
โอ้ก้มดูดิ ไหน ไหนวะ เฮ้ยไม่ไหวกันเอ้า ใหญ่ดิเร็วจัดเลย มันขึ้นบนปะเนี่ย หาไม่เจอวิ่งสวนในร่องแล้วมองไม่เห็น อดครับตัวนี้อยู่2 โลแล้วมั้ง <laughs> อยู่ยันใหญ่ อ่ะ โอเคเพื่อน เสร็จแล้วครับ ไหวจัด เข้าท่อไปแล้ว โอ้เบลอเลยพี่ โอ้ไม้มาสวนทางนี้โอ้ ให้พี่ยิ้มเทข้าวไปก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆให้พี่พบแย่ให้ แย่มา รถเกี่ยวเราเสร็จหมดแล้วนะเราลื้อเสร็จแล้วนะ ไม่ออกพี่ มันมาถึงนี่เปล่าผมกลัวมันจะขึ้นนู่นสิ
เห็นมันวิ่งมา
มาถึงนี่ป่ะ กลัวมันจะวิ่งขึ้นแก้มคันคลองสิ ตัวมันอยู่วะ พี่ไม่ได้อยู่ในนี้อ่ะ ไม่มีตัวในนี้ เข้ารูไปแล้วบ้าง เห็นมันแวบแวบแวบอะพ่อลงนั่นที่มันขวดลักออกแล้วเดินบนคันน่ะ ว่าอยู่ว่ามันไปไม่ถึงนะ เนี่ยเห็นมันวับวับแถวแถวเนี่ยวับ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 แถวแถวเนี่ย จบอดรับประทานครับ <laughs> โคตรเร็วเลย ก็ลักข้ามฝั่งนู้นมางั้นละ โหใหญ่มากเพื่อนๆ ก็โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผม